น่าสงสารจัง ไม่เป็นอันตรายนะ ปลอดภัยนะลูก ไม่อันตรายนะคะ น่าสงสารจัง ชีวิตน้อยๆ คิดว่าตัวเองคงโดนเอามาทำอะไรมั้ง ดูสิ โอ้ยมองหน้าแม่เหรอลูก แม่ไม่ทำอันตรายพวกหนูนะ ไม่ทำอันตรายนะลูกนะ ปลอดภัยนะ เดี๋ยวแม่จะมาเช็ดตา ล้างตาหยอดตาป้ายตาให้นะ นะ อยู่นี่นะลูกปลอดภัยแล้วนะคะ ปลอดภัยแล้วนะ น่าสงสารจังเลย พากันอยู่กับแม่เขานะคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปังปังแล้วไอ้ข้าวหลามเดี๋ยวก่อน ข้าวหลามจะมาแย่งข้าวน้องเพราะข้าวหลามได้กินแล้วเมื่อกี้ ข้าวหลามกับปังปังได้กินแล้ว กลัวกัน ไม่กลัวนะลูกไม่กลัวนะ นี่เอาอาหารเปียกมาให้อีก กินกันนะลูก พากันกินซะได้ลูกเด้อ เด็กๆที่เขาไม่ผอมเนี่ยเพราะเขามีนมแม่เขานะคะ แม่เขามีน้ำนมให้ลูกกินลูกเขาเลยไม่ผอมกันนะคะ ส่วนแม่เขาเนี่ยก็ไม่ถือว่าผอมนะคะ เพราะว่ายายก็มีให้กิน ได้กินวันละครั้งก็ถือว่าดีนะคะ ได้กินวันละครั้งก็ยังดีนะคะ มีปลาทูก็ได้กินปลาทูนะคะ มีหมูก็ได้กินหมู ก็กิน แค่ประทังชีวิตให้อิ่มท้องอะนะคะ แต่ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้กินนะคะ ยายเขาบอกว่าสงสารก็เลยเลี้ยงไว้นะคะ แม่เขาตอนนั้นนะคะ ทีนี้แม่เขาไม่เคยท้องเลยนะคะ นี่ท้องแรกนะคะ ยายบอก ท้องแรก แล้วก็ น้องๆก็คลอดออกมาทั้งหมด3ตัวนะคะ แต่รอดูเพศก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เกียงจะดูเพศให้นะคะ ว่าเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ แม่เขาก็ยังไม่นอนให้ลูกกินนม ได้ท่าดีเท่าไหร่ เอาอาหารมาให้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้กินกัน ก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะคะ แม่เกียงถึงจะทำความสะอาด หน้าตาให้น้องนะคะ ให้น้องคุ้นเคยสักนิดหนึ่งก่อน เพราะตอนนี้น้องก็กลัวมากนะคะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ให้น้องกินข้าวอิ่มแล้วก็ ไว้ทำความสะอาด ขังกักโรคก่อนนะคะ ขังแยกกักโรคไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ ค่อยพาน้องไปตรวจ เลือดนะคะ ตรวจเลือดตรวจร่างกายทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้กักโรคสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าหมอที่กรุงเทพเคยบอกแม่เกียงไว้ว่าถ้าเอาแมวมาใหม่ ก็ให้แยกกักโรคไว้ก่อน1อาทิตย์นะคะ แล้วก็ค่อยปล่อยนะคะ ก็ถ้าปล่อยก็ปล่อยอยู่ในกรงตรงนี้นะคะเพราะว่าแม่อาจจะแยก ปังปังกับข้าวหลามเข้าไปไว้ในบ้านนะคะเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ ดูอีกทีนะ ว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะ ดูสามใบเถาทะเลาะกัน สามใบเถาทะเลาะกัน พวกเขาก็กลัวกัน โชคดีมากที่น้องไม่โดนหมากัดนะคะ น้องคงเก่งพอสมควรวิ่งหนีหมาได้แต่ไม่รู้จะรอดได้สักกี่ครั้งนะคะเพราะว่าหมาเนี่ยถ้าเข้าไปแล้วกัดไม่เหลือเลยนะคะ โชคดีที่น้องรอดกันหมด ถ้าโชคไม่ดีเมื่อไหร่โดนกัดแน่ๆเลยนะคะแม่เกียงก็เลยต้องชิ่งเอามาก่อน ถ้าจะเอามาแต่ลูกก็สงสารแม่นะคะไม่อยากพากแม่พากลูกนะคะ เลยต้องเอามาก่อน เจอยายแม่รอคุยกับยายนะคะพอดียายเขาผ่านมาจากนานแม่แกเห็นพอดีแม่แกก็เลยเรียกยายมาคุยด้วยนะคะยายเขาบอกว่า น้องน่าจะตายหมดแล้วเพราะโดนหมาไล่กัดเมื่อคืนนี้ประมาณนี้นะคะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอยายบอกนะคะ แม่เกียงก็เลยบอกว่ายายกลับไปดูก่อนเผื่อเจอน้องพอกลับไปจริงๆยายก็เจอจริงๆแม่เกียงก็เลยเดินตามไปนะคะเดินตามไปดูนะคะบ้านไม่ไกลจากแม่เกียงนะคะเดินตามไปดู น้องๆก็อยู่ในบ้านกันยายบอก เข้าไปอยู่ในบ้านกันและยายว่างั้นนะคะ ก็โชคดีที่รอดนะคะยายบอกว่า ถ้าโตกว่านี้ยายบอกว่า จะเอามาให้แม่เกียงอยู่นะคะแต่แม่เกียงก็ไปเจอซะก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ถ้าไม่ช่วยน้องๆก็ไม่มีโอกาสรอดนะคะถ้าไม่ช่วย ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันอีกทีนะคะว่าจะทำยังไงกับน้องๆนะคะ จะจับแต่งตัวเช็ดหน้าเช็ดตาให้ได้ยังไงหรือเปล่านะคะเราดูพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ก็ปล่อยให้น้องอยู่ตามสบายๆกันไปก่อน ยังไม่อยากให้เขาเครียดมากนะคะ เพราะ แม่เดี๋ยวนี้ก็จะเครียดกัน นะคะ ฝากให้ความรักความเอ็นดูกับเด็กๆด้วยนะคะ กินนมแม่กัน ข้าวหลามออกมาลูกไป ปิดก่อน นี่เขาอยู่ในนั้นกัน เดี๋ยวแป๊บเดียวคงกินหมดกันอะให้แม่ไม่อยู่แม่ออกไปนะคงแป๊บเดียวคงจะหมดกัน เพราะเขาอดข้าวมานาน <laughs> เดี๋ยวก็กินหมดเนี่ยบ้านเขาอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวคนคุ้นเคยก็คงจะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้แยกให้อยู่กรงก่อน อยู่ในกรงนี้ก่อน ข้าวหลาม ปังปังกินข้าว ไม่กินให้หมดแต่ลูก ข้าวหลามอีกนิดหน่อย ปังปังหมดไหมลูก หมดไหมคะ หมดแล้วล่ะลูก หมดแล้วล่ะคะ กินอาหารเปียกนะคะ จะมีทั้งอาหารเปียกและอาหารเม็ดให้กับปังปังและข้าวหลามนะคะ เดี๋ยวก็ต้องเก็บ นี่ เอ๊ะ <laughs> เก็บแตงร้านกับ ฟักทองเข้ากรงเดี๋ยวโดนพ่อใหญ่ เดี๋ยวโดนพ่อใหญ่กัดเอา กินอาหารเปียกกัน พ่อใหญ่ก็ได้กิน ว่าไงลูกว่าไง สามใบเถา กับแม่เขา แม่ดำ อยู่กันทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ